สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เจอกับพวกเราช่อง คนกลางคืนนะคะ
คนกลางคืน
นี่ก็จะมากินนี่เลย หมึกกระดอง
อ่า
แล้วก็กุ้ง ตัวใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ของคุณพี่
หลังจากที่เลิกงานมาเนาะ
เจ้า มีอย่างห้อง
หิวข้าวเลย
อย่างน่ะ
ตับ
นี่
จีน
จีนคือเนื้อ
เนื้อเนื้อวัว
เนื้อวัว
นี่เขาจะมาลุยกันเลยว่ะ
เออ ของไอ้ของไอ้เปิ่นนะ
อ่าคนเมืองมันจะมาลุย
ของไอ้เปิ่นชอบกินเนื้อวัวเนื้อควายแต่น้องแนนกินมาได้น้องแนนชอบกินอาหารทะเลเนาะ
อ่า ไม่มากินเนื้อ
ตอนนี้ แม่นน้องแนนก็จะไม่กิน กุ้งคือกัน
อ่ะ
กินเลยหิว วันนี้นะ
ตับดีกว่า
เมาตัว
เมาแล้ว
เมาตัวนะคะ แล้วก็หิว
เกือบแล้ว
เกือบยัง เกือบล่วง
เกือบ
มันล่วงแล้วรุ่นนี้เขาหมุนล่วงง่ายๆล่วงตัว
ตับ
เกือบตีกันด้วยมีเนาะ
อืม
เขามีตีกันเนาะเนาะ เขามีแต่ฮัก
ลูกค้าก็ตีกันมั้ยเนี่ย
แม่น ตีกันที่โต๊ะน่ะ
เสลียม
แต่ว่าน้องแนน
อืม
น้องแนนฮัก ไอ้ยิ้ม มีกันตีเขากินอย่างเดียวนี่นะคะ กุ้ง นี่เป็นกุ้งลวกแล้วก็ปลาหมึกลวกนะเจ้า
อืม
อืมน้ำจิ้ม วันหน้าน้องแนนจะมาบอกสูตร น้ำจิ้มนะคะ อร่อยขนาด
ดูจีน เบิร์นสองไปเลย หิวข้าว น้ำจิ้มเพีย ขมขม
อืม
อืม
อร่อยกว่า น้องแนนนี่ผมกล้ากิน
เสลียมขมขม
ขมขมนี่นะ
อืม
มาได้เลย
อืมเนาะ
หมึกกระดองนะคะ ตัวใหญ่ๆเลย
อืม
น้ำจิ้ม ขออนุญาตนะคะทุกคน
อืม มา
อืม
อืม
อร่อยมาก
เนาะ
ผักอย่างนะกี้หูด
ผักอีหวด
ภาษาไทยเป็นห้องผักอย่าง
กินหวดนะจ๊ะ
โอ้นี่กับหู้เหมือนกันเนอะ
เออ
<laughs> ใครหู้คอมเมนต์มาบอกกันนะเจ้าว่า ภาษากลางผักขี้หูดคือหยัง
อืม โอ้เหมาะ
กับเมืองบนท้องว่าพระกี้ฮูดเนาะ
ตับ ก็กิน เจ้มือไปเลยกินสองคน
อืม มึกกระดองตัวใหญ่
อืม อร่อยครับ
วันนี้น้องแนนอาจจะเมานิดหน่อยนะ เพราะว่า
อืม
โดน ที่ร้านเยอะมาก เหล้าเบียร์เหล้าเบียร์เบียร์เหล้าเหล้าเบียร์
อืม เฉลียมเหมาะเขาก็ ก็
ทะเลมะ
กินก็เฉลียม
ขอจิ้มหน่อยเลยก่อน มันเคยกินเหมือนกันนะทุกคน นี่ก็ กินกุ้งต่อ น้องแนนชอบกินกุ้งลวกมากกว่ากุ้งดิบนะเจ้า ขออนุญาต แกะตั้งลุม น่ายัง
ย่อ ผ้าขี้ริ้ว
เออ
แม่นะกะ
กำลังจะถามว่านี่หรอคือหยัง ผ้าขี้ริ้ว
อืม
เออถ้าเป็นบางอำเภอนะทุกคน คำเมืองนะคะเขาจะเรียกว่า เออ อย่างก็ ผ้าเช็ดหน้าในอำเภอ
ดอกนี่แม่นนี่ฮะ
เฮ้อแล้วมันเป็นหยัง
อันนั้นกินก็รู้บ่ นี่ของหมูครับ
เอ๊ะ ผ้าเช็ดหน้าในอำเภอเป็นของหมูอะ
อืม
ทุกคนต้องแน่นบอกแต่คือได้ยินมานะคะ
เขากินก็รู้อ่ะ
เอ๊ะ โอ้ เดี๋ยวก่อนวันอื่นจะเอามาเปี้ย เปี้ยคือจะเอามาโชว์ทุกคนนะคะ ว่ามันคืออะไร
อืม
เคยหันน้องเคยหันแม่บุไข่มั่วมันใช่แม่ป่อหรือไผ่มั่วเต้ยบอกว่า มันเป็นผ้าเช็ดหน้าในอำเภอมันจะเป็นแบบเหมือนตาราง
มันแพ้ มันทอดมันแพ้
กะ
บางครั้งถึงก็รู้
นี่กับหู้ กุ้งเอากินกุ้งดีกว่านะ นี่เขาเรียกว่า
แตงกวา แตง
บัดแตงนะจ๊ะทุกคน
เข้ามาดูกันเยอะๆเลย เนาะ คนกลางคืน ชีวิตของเขาหลังจากเลิกงานทำงานนะ มากอะ
เข้ามาดูเยอะๆแล้วก็อัน
ดอก
ขอแชร์เยอะๆให้กันนะเจ้าเพราะว่า อาชีพเดียวกันเนาะ เจือเลยน้องแนนเจือเลยว่าทุกคนเวลาเมาอ่ะตอนเมาอ่ะ ห้ามปากได้ ตอนเมาปุ๊บเนี่ย กินทุกอย่างที่ขวางหน้า ส่วนมากนักร้อง หรือนักดนตรีน้ำหนักจะขึ้นกับพวกเนี้ยเนี่ยเหมือนสองคนเนี่ย
อร่อย
<laughs> ก็เลยว่า มีความคิดดีๆตี มาแชร์กันดีกว่าเนาะ ใครอยากให้รีวิวกินหยังก็ตักมาได้นะเจ้า ขอแยกส่วนกัน หมึกกระดองอีก เตือนหน้านะเจ้าน้องแนนจะ มาบอกสูตรน้ำจิ้มนะคะว่าใส่หยังพอ
เอามา
อร่อย
หอมป้อมเมียง
อืม ตอนนี้รู้ป่ะถ้าแม่สวยปุ่นขายหอมป้อมเมือง
เหนียว
มันได้ขายอันหอมป้อม มันเป็นได้กับหอมป้อมน่ะมันมันมันจะบอกค่อยหอมเท่านี้มันก็ อะไรก็
อืม อืมน้ำจิ้มอร่อย
น้องทำน่ะอร่อยอยู่แล้ว
อืม เออ อืม เนาะ
แตงกวาเป็นแตงกวาใหม่ แตงกวาสดนะ อร่อย ใครอยากให้กินอาหารเมืองหรือกินอาหารไทยก็บอกนะคะ ถ้าทำได้ก็จะ มาเนี่ยฮื้อทำเนี่ยฮื้อกิน เฮาอยู่ ก่อนเนาะ
จิ้มหนุ่มอ่ะ
แกเอามีข้อซึงไหนบ้าง
อืม หนุ่มบ่จิ้มบ่
อืม อืม อืม
อืม
ถ้าจะล้ำนะทุกคนเนาะ
เหลือม
คนที่มัก จีนมักหยังก็ อืมน้ำจิ้มแซ่บมากขออนุญาตแกะกุ้งตั้งลุ่ม
ตับ
ตับหยัง
ตับหัว
ตับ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  จิ้มนี่ก่ะ
โอ้ เหลือม
กุ้งตัวใหญ่ๆ
อืม
กุ้งนี่
อืม
เศรษฐกิจอีกก็ เนาะอย่างว่านะปืนนึงเนาะ แต่ก็อร่อยนะ กุ้งตัวใหญ่นะค่ะ ตัวใหญ่จริงๆแล้วก็ อันนี้เอาแนนไปเจอมาก็กุ้งสดๆเลยนะ เปิ่นกำลังเอามาวันนี้อีเนี่ย
ปักอีหุ่นรสชาติมันอยาก หวานหวาน
ไปเดี๋ยว กะ
คืนๆหน่อย ยิบอ่ะ
ตัวใหญ่นะทุกคนนี่ เอาไหนสอบ ของใหญ่ๆเจ้ากุ้งใหญ่ๆปลาหมึกตัวใหญ่ๆ
กุ้งเหรอ
ปลาหมึก หมึกปลา
อืม
อร่อย
เหลี่ยม อืม
เข้าเขานี่ไงขนาด
จิ้มกุ้งแล้ว
พูดบ่ทำไม
แกะให้หน่อย
กี่โมงแล้วเดี๋ยวนี้ ไก่บ่ขันละ
แหมซิมาตีตีซี
ทุกคน ทุกคนค่ะ มันเช้าแล้วนะคะ ตีสี่
อืม
ตื่นประมาณสัก กี่โมง
เที่ยงก็ตื่นแล้วพี่
สำหรับน้องบ่ายสอง ผู้หญิงมันต้องการ พักผ่อนมากกว่าผู้ชายเนาะ
เนี่ย
อื
อืม
มกุ้ง
กุ้งสด
วันพุก วันพุกเขาจะตำหอยแครงนะคะทุกคน ตำหอยแครง พูกนะ
ๆเดี๋ยว
อืม ตำหอยแครงอ่ะหมูเคยกินเจ้ะตั้งแต่คบกันมาสามปีแล้วทุกคน
อืม
ยังหมูเคยตำหอยแครงผัวกินเจ้ะ อันนี้จริงๆน้องแนนเป็นคนทำกับข้าวอร่อยแล้วก็เก่งแต่ ขี้ข้าน <laughs> ขี้จริงๆขี้ข้าน อืมเคยทำผัวกินเลยไม่แต่ผัวทำให้กิน กุ้ง อืม มากินกันต่อกับจีกุ้ง รอบนี้จะเอา
ปลาหมึกได้ก่อน
ได้กะ
ปลาหมึกหน่อยสิ
อันนี้คือเออ
เอาแล้ว
กระเทียมป้ามากินเนี่ยมา กระเทียมทอด นี่ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวลองกัน
เอ๊ะข้าวปิ้งนะ
แม่ อร่อยแน่นอนเลย อืม
เออ
มันได้เหรอ
เออ
อืม อืม
บอก
อืมมันได้ อร่อย ทุกคนมาอร่อย มันหวานไอ้ตัวเนี้ย
อืม
กุ้งหวานอยู่แล้วแล้วบวกกับเนี่ยมันเลยหวานหวานแล้วมันหอม ลองอ่ะ เดี๋ยว มันอร่อยจริงๆ ห้องแดงเหมือนได้จุ
อืม
มันหวาน มันหอม
อืม
ยังกินยัง
ขมขมอ่ะ
เสือเลี้ยง ตะเกียงในจุนะที่ว่ามันมันนะแต่แต่มันขมหน่อย ขมอมลอมหมอกอมลอมเนี่ย
อืม
หมอกหมอกเขากินอันอย่างก็ ห้องอย่างก็ซา
กินซ่าเหรอ
น้องเคยกิน แต่เนี้ยน้องมันกินแล้ว
อืม
อืม ทุกคน กุ้งตัวใหญ่ๆ คือไอ้นี่จิ้มกัน
อืมอยู่นี่เหรอ
จะกินนั่งกัน
ให้มามามา
รอป้อนนี่
พอ พอกัน
มันอร่อยจริงๆนะ
อืม
หวานอ่ะ
หอมกระเทียม
เออมันหอมทุกคนมันหอมกระเทียมมันหวานมันหวานกุ้งไปแล้วแล้วมันหวานกระเทียม
อืม
มันก้อนแบบเจือน่องไอ้หนา เหลือเมียเนาะ คนฟังคำเมียนะได้ดีทุกคนไหมเนาะ ไหมเนาะ
อืม
แม่นก็
ครับ
ฟังไอ้ยิ้มได้ ไอ้ยิ้มไปเป็นผัวที่ดี มาก อืม เกี่ยวกันไปเหมือนอันนั้นเลย พี่ชาย อร่อย เฮ้ยกุ้ง เอาเลย คนมักอาหารทะเลก็มากเนาะ คนมักจีนก็มักขนาดเลยนะ
อืม เฮ้ย
เด็กๆขาถ้าเด็กๆมาชม มาชมได้นะคะ นี่คือการกิน แล้วไปแนะนำให้พ่อแม่กิน
อืม
<laughs> ขอหักมันออกเถอะ กินแบบนี้ดีกว่าเลย นี่ อร่อยหอม
ต้องกระเทียมเจียวหรอ
เจ้า อ้าวเหรอ
อืมกินแล้ว อืมเดี๋ยว อืม
พอใจกินเลยค่ะช่วงนั้นกำลังจะกินกุ้งถึงตัวหนึ่ง
อืม
เขาเขาบอกว่า ตัวสุดท้าย
เอา
ก็ดีนะ
มา ตัวสุดท้ายกินแล้ว
ลูกดกว่ะ
เฮ้ย
<laughs>
เพราะอะไรกัน อ๋อ
ลูกดกว่ะทุกคนยัง
อืมวันนี้ น้ำจิ้มนี่โอ้โห
อืม ฝีมือน้องอร่อยทุกอย่าง
อืม มันก็มันแดงเนาะ
อืม
อืม
จิ้มไปค่ะจิ้ม จิ้มไปจิ้มไป เออ กุ้งหมดเห็นแล้วโอ้ย สะเด็นเข้าตาหัวเข้าไปจ้ะ
เนาะ จิ้นสดขนาดเลยเนาะแดงจึงครึ่ง
อืม เออถ้าเป็น ถ้าเป็นกินจีนได้นะให้ล้ำ นี่กินได้นะทุกคนเพราะว่า แขวนเจ้าแม่กวนอิมอยู่ที่คอเนี่ยทุกวันเนี่ย
อืม
เล่นได้ จิ้มจิ้มเสร็จแล้วก็ เป็นมากเลย จะได้แข็งแรง
ตัวไว
อย่างโต๊ะ หัวสมองอะ มันก็ หมูเฮาน้องแนนกับยิ้ม พาช่องด้วยนะคะ สำหรับช่องคนกลางคืนของเฮาเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ
วันนี้ก็ เจ้า ทุกคนอยากเฮ้ยน้องแนนกับไอ้ยิ้ม <coughs> เสนอหยังแนะนำหยังแล้วก็อันกินอะไรหยังก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้
ไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โชคดีร่ำรวยทุกคนครับ
เจ้า